ของการรบแบบกองโจรเลยทีเดียวขณะนี้ทหารของกองพันที่สี่ก็กำลังทำการรุกอย่างหนักและก็ยึดพื้นที่ไว้ได้โดยตลอดเลยทีเดียว เสียงปืนได้ดังสนั่นหวั่นไหวทั่วทั้ง KHAOKHO และทางด้านเขาห้วยทรายซึ่งทางด้านนั้นกองพันฐานราบที่หนึ่งก็กำลังรุกอย่างเต็มที่เลยทีเดียวขณะนี้ผู้ก่อการร้าย comunis เริ่มแตกสับสนกระจัดกระจาย รวมตัวกันไม่ติดและก็ถอยล่นลงไปสู่ฐานที่มั่นชั้นในก็คือฐานที่มั่นบริเวณหนองแม่นาหนองรางช้างเขาย่าเขาปูและเขาตะเกียงโงและ พร้อมทั้งทุ่งสะดอกพง ข้างบนนั้นกองทัพอากาศก็ได้ส่งเครื่องบินขึ้นโจมตีแล้วก็ยิงกราดด้วยปืนกล ทำให้ผู้ก่อการร้าย comunis เสียหายอย่างย่อยยับเลยทีเดียวนี่เป็นวีรกรรมของทหารเราที่ทำการรบกับฝ่ายผู้ก่อการร้าย comunis ในวันที่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเข้าสมทบกับกองพันฐานราบที่หนึ่งกับทหารพรานจู่โจมที่กำลังสู้รบกันอยู่ที่บริเวณทุ่งสะดอกพง ขณะนี้ทหารซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดพะเยาก็ขึ้นมาและก็รับประทานอาหารกลางวัน และก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าการรบครั้งนี้จะเป็นตายร้ายดีขนาดไหนแต่ทุกคนก็ไม่ไม่ได้ย่อท้อ
กลายเป็นศพพบกับความ
บางทางป่าให้มันเตียนโล่งเพื่อไม่ให้เป็นที่หลบซ่อนกำบังของฝ่ายผู้ก่อการร้าย comunis การสู้รบกันอาจดำเนินไป จนกระทั่งขณะนี้ก็ได้ทุเลาเบาบางลงไปเป็นอันมาก ผู้ก่อการร้าย comunis เสียชีวิตไปเป็นจำนวนหลายคนแต่นอกจากนั้นก็บาดเจ็บแล้วก็หลบลี้หนีหน้าไปเป็นจำนวนไม่น้อย ขณะนี้สถานการณ์ด้านการรบนั้นเบาบางลงไปแล้ว เราสามารถที่จะยึด โรงเรียนการเมืองการทหารสำนักทหารช่างสำนักนาเคลื่อนที่สำนักอำนาจรัฐโรงพยาบาลธงแดงและหมู่บ้านค่ายพักต่างๆไม่ต่ำกว่า สามร้อย สี่ร้อย หลังและก็ได้ทำลายจนหมดสิ้นเลยทีเดียว ซึ่งมีจำนวนมากมาย และส่วนอาวุธหนักนั้นเราก็ได้ขนย้ายเอาไปไว้ที่ กองบัญชาการผสมหน่วยพลเรือนทหารที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ และนี่คืออาวุธประจำกายซึ่งประกอบไปด้วยอากาเซกาเซ่
เมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างต่างตีเจ้าฟางให้แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวม
เอ็ม สิบหกคาบิด และอื่นๆ